ห้าความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับ เอช พี วี รู้ตัวอีกทีกลายเป็นมะเร็งปากมดลูกมาฟังกันครับ ข้อที่หนึ่ง การติดเชื้อ เอช พี วี เป็นได้เฉพาะชายกับหญิงที่นอนด้วยกัน จริงๆแล้วการติดเชื้อ เอช พี วี มันมาจากเพศสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหญิง ชายชาย ชายหญิงเป็นได้หมด ใช้อุปกรณ์ก็ติดเชื้อ เอช พี วี ซึ่งนำไปสู่การที่เป็นมะเร็งได้ ข้อสอง การสวนล้างช่องคลอดช่วยฆ่าเชื้อ เอช พี วี การสวนล้างนอกจากจะไม่ฆ่าเชื้อ จะทำให้แบคทีเรียดีๆที่อยู่ในช่องคลอดของเราเนี่ยมันพังตามมาด้วยปัญหาติดเชื้อราคันตกขาวช่องคลอดแห้งที่สามถุงยางจะป้องกัน เอช พี วี ถุงยางป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆได้ แต่การป้องกัน เอช พี วี เนี่ยมันยังทำได้ไม่ดี ข้อที่สี่ ติด เอช พี วี แล้วมีแล้วไม่จำเป็นต้องฉีดวัคซีน แม้ว่ายูจะติด เอช พี วี แล้ววัคซีน เก้า สายพันธุ์เนี่ยป้องกันเรื่องของการเกิดมะเร็งได้อีก หก สายพันธุ์ ยังสามารถเพิ่มภูมิในตัวที่เราติดมาแล้วด้วย ข้อ ห้า ฉันจะไม่มีเพศสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นฉันไม่เสี่ยงมะเร็งปากมดลูก อย่างที่เคยพูดกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ทดสอบแล้วนะครับว่าในห้องน้ำสาธารณะมี เอช พี วี เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะไม่มีคู่นอนก็มีโอกาสที่จะรับ เอช พี วี ที่อยู่ตามสถานที่ต่างๆ ฟังจบ ห้า ข้อแล้วอย่าลืมนะครับวัคซีนป้องกันเชื้อ เอช พี วี ป้องกันการติดเชื้อ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และลดการเกิดมะเร็งปากมดลูก ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้หญิงไทยเสียชีวิตอันดับสองของมะเร็งทั้งหมด